ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน พระราชบัญญัติไกล่เกลี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขอทุกท่านจงบังเกิดจตุรทิศมหาเศรษฐี บุญบารมีไพศาล
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่สองนะครับที่เราจะมาได้ความรู้จากศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน แขวงหนองจอกเขตหนองจอกกรุงเทพนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้เราอยู่กับประธานศูนย์ด้วยนะครับผมครับ เรามาทำความรู้จักนะครับ แล้วก็มาเรียนรู้ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน ภาคปฏิบัติกันนะครับ เราจะได้รู้จริงว่าศูนย์เนี้ยมีหน้าที่ทำอะไรนะครับ แล้วก็ได้ประโยชน์อย่างไรกับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามในข้อติดตามเรื่องของภาระหนี้สินก็ดีนะครับ เรื่องของคดีก็ดีนะครับ
สวัสดีครับผมพันจ่าอากาศเอกไพศาล
ครับผม
วิไลวรรณนะครับ เป็นประธานคณะทำงานศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนแขวงหนองจอกครับผม
ครับผม
ครับผมว่าที่ร้อยตรีสุภโชคศักดิ์ไกรวันผู้ผ่านการอบรมการไกล่เกลี่ยภาคประชาชนครับ
ในส่วนของภาคประชาชนก็คือท่านเป็นทนายความด้วยนะครับ วันนี้เรื่องของการไกล่เกลี่ยก็จะเป็นเรื่องของข้อกฎหมาย
ข้อกฎหมายครับ
นะครับ ฉะนั้นวันนี้ถือว่าท่านพี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการให้ความรู้ประชาชนด้วยนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่กับเอกสารของจริงเลยนะครับ
ครับ
ก็จะมีอะไรบ้างครับพี่ลองลองให้คำแนะนำนิดนึงครับ
เป็นแฟ้ม ก็คืออันนี้จะเป็นแฟ้มงานที่เวลาคนที่มา
ครับ ครับ
ยื่นคำร้องให้กับเรานะครับ
ครับผม
เราก็จะมีเกี่ยวกับแบบยื่นคำร้อง
อืม
แล้วเราก็จะต้องลงข้อมูลว่าคนที่มายื่นคำร้องเนี่ย
ครับ ครับ
เกี่ยวกับเรื่องอะไร
ครับผมครับ
ก็จะมีหลักๆเลยก็คือจะมีคดีสองคดีคือแพ่งกับอาญา
อือฮะ ครับผม
เราก็จะรับทำคือคดีแพ่งเนี่ยเราจะใช้คดีที่วงเงินไม่เกิน
อืม
ห้าแสนบาทที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยจะต้องรับผิดชอบได้
อืม ครับผมครับครับผม
นอกเหนือจากนั้นคือเราจะต้องโอนเข้าไปที่กรมคุ้มครองสิทธิกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้
อืม ครับผม
อันนั้นจะอยู่ในวงเงินที่ไม่เกินห้าล้านบาท
อืม ครับผมครับ
ถ้าเลยจากห้าล้านบาทก็ต้องเข้าสู่กระบวนการของศาลครับ
ครับผมครับอะฮะ
ครับผม ครับแล้วก็ที่ที่คนที่มาให้เราได้ไกล่เกลี่ยก็จะมีประมาณ
ครับ
สี่ห้า คดีแล้วครับ
ตอนนี้มี สี่ห้า คดีแล้วเหรอครับโอ้สุดยอดเลยครับ
ครับผมห้าคดีแล้วครับคือเพิ่งเปิดนะครับเนี่ย
โอ้สุดยอด
นี่ท่านผู้ชม
ครับ
ตอนนี้นะ คือว่าจะบอกว่ามีศูนย์ไกล่เกลี่ยทั่วประเทศนะ
ครับ ครับ
ตอนนี้รวมๆแล้วก็น่าจะ สองสามร้อย ศูนย์แล้วนะครับ
ครับ
เรายังไม่ค่อยเห็นนี่
กรุงเทพเยอะไหม
โอ้โห เยอะทุกสำนักงานเลยครับ
อ่าครับ
เขตเลยครับ ห้าสิบ กว่าเขต
ทุกแขวงมีแต่ว่าจะมีที่เขาที่ฟังฟังมานะครับ
อ่า ครับ ครับผม
เขาจะผลักดันให้มีแขวงละประมาณสามศูนย์นะครับ
อืม โอ้
ถ้า
โห
ใครอยู่ใกล้ๆแขวงหรือว่าศูนย์ไกล่เกลี่ย
ครับ
เขตที่ไหน
ครับ
เข้ามาใช้บริการได้เลยครับ
ครับ ทุกศูนย์ไหมทั่วประเทศ
ทุกศูนย์ครับ
อย่าง อย่าง
มีมีค่า
คือ
ผมอยู่
ใช้จ่ายไหมครับท่าน
ค่าใช้จ่ายเหรอครับ
อ่า
มีนะครับผมว่าคือถ้าเราไปที่ไหนไม่มีค่าใช้จ่ายก็ถือว่าไม่ใช่แล้ว
ครับผมอ่า
แต่เราค่าใช้จ่ายเสียค่าอะไรครับค่าเดินทางครับ
อ่าฮะ ค่าเดินทาง
แต่แค่ที่มายื่นคำร้องไม่เสียสักบาทนึงครับ
มี ครับแสดงว่าฟรีปรึกษา
ฟรีครับผม
สุดยอด
ฟรีหมด
ครับถ้า
ให้คำแนะนำฟรีหมด
ถ้าอย่างอย่างพี่ช้างเป็นทนายความถ้าไปทนายความนี้ก็ต้องมีค่าดำเนินการใช่ไหมครับอ่า
ต้องมีมีดำเนินการครับ
อืม
แต่ถ้ามาศูนย์ไกล่เกลี่ยเสียไหม
ไม่เสียครับครับผมครับ
ไม่น่าไม่เสียครับไม่ไม่เสีย
ไม่เสียครับ
โอ้อย่างนี้น่ามานะครับคือตกลงกันก่อนที่จะขึ้น
อา
อ่า
ศาล
ครับ
ไม่ต้องเสียค่าทนาย
สุดยอด
ใช่
แล้ว
เลย
ครับ
ก็คดีแพ่ง
เออ
ครับ
เนี่ยส่วนมากจะเสียค่าดำเนินการทั้งหมดเนี่ยจนครบ
ครับ
ครบถ้วนเนี่ย
ครับ
แสนสองต่อแสนสองพันบาท
แสนสอง ประมาณครับ
ต่อคดี
ครับผม
ในคดีอาญาก็เจ็ดหมื่นแปด
เจ็ด
ครับ
หมื่นบาท
ครับผม
นะครับอันเนี้ยก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายของประชาชน
อืม
ใช่ครับ
นะครับซึ่งเป็น ผลลัพธ์ที่ดีของประชาชน
ครับ
ที่มีข้อพิพาทกัน
ครับ
แล้วก็มาหาท่าน
อืม
ประธานศูนย์
อ่าประธานศูนย์ครับ
ครับ
นะครับให้ไกล่เกลี่ยให้เรา
ครับ
ครับ
จบยุติกันตรงนี้เท่ากับ
ครับ
ครับ
ว่าลดการเสียค่าใช้จ่ายทั้งฝ่ายผู้ร้องและถูกร้อง
ครับ ครับ
ทำให้วินวินทั้งคู่ไม่มี
อืม
ใช่ครับอ่า
ใครแพ้ไม่มีใครชนะ
ครับผม ครับ
ทุกคนได้สมประสงค์หมด
ครับ
ไม่ต้องขึ้นลงขึ้นศาลเสียเวลา
ครับ
ไม่เสียญาติไม่เสียมิตร
ครับ อือฮึ
ครับ
นี่ครับอันนี้เป็นเป็นแนวคิดที่ดี
ครับ อันนี้นะครับเป็นนโยบายของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของกระทรวงยุติธรรมนะครับ
อืม ครับ อืม
ท่านสมศักดิ์เทพสุทินครับท่านเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับท่านได้ให้นโยบายแล้วก็ได้มี
รัฐมนตรี ครับ
คนที่รับรับลูกมาก็คืออธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิก็คือ
ครับ
ท่านเรืองศักดิ์สุวารีแล้วก็ได้มอบให้กับท่านโฆสิตได้มาดำเนินการต่อให้กับ
ครับ
มีการตั้ง การอบรมของผู้ไกล่เกลี่ยก็คือการทำโครงการผู้อบรมแล้วก็มีการตั้งศูนย์ทั่วประเทศไทยแล้วก็
อือฮึ ครับ โอ้โฮสาธุ
กรุงเทพเนี่ยจะได้รับข่าวมาว่าทุกเขตและก็ทุกแขวง
ครับ
มีศูนย์ไกล่เกลี่ยศูนย์ไกล่เกลี่ยของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
เราไม่เสียค่าใช้จ่าย
อือฮึ
แล้วก็เรามาถึงเนี่ยเราจะได้ เราไม่ได้รับแค่
อืม
เรื่องร้องทุกข์อย่างเดียวเรื่องร้องทุกข์อย่างเดียวนะครับเราจะมีเรื่องการเผยแพร่ให้ความรู้
ครับ ครับ ครับผม
ด้านแต่ว่าสิทธิของเราเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างเช่นเรา ไปโดนรถชน
อืม
คู่กรณีไม่มีคู่กรณีหาย
ครับ
เราก็ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเราไม่ได้รับการช่วยเหลือจากใครเราสามารถไปขอ
อืม
การช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรม
ครับ
กระทรวงยุติธรรมได้เลยครับ
ครับผม ครับ
ก็จะมีการช่วยเหลือเรามาเป็นเคสเป็นรายแล้วก็
อืม
เป็นการเสียเวลาอย่างเราทำงานเสียเวลาไปกี่วันเราก็เขาจะชดใช้ตามวันเวลาที่เราทำงานเลยครับ
อืม ครับผม อะฮะ
แล้วก็งบประมาณในการใช้จ่ายก็จะขึ้นอยู่กับกองทุนยุติธรรมจะมีงบประมาณตรงนี้
ครับผม
ลงมาช่วยเหลือคนที่
ครับ
ได้รับความเดือดร้อน
ครับ
ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพหมดแต่อีกอย่างหนึ่งครับถ้าสิทธิเสรีภาพของเราเรา
ครับผม
แต่ละคนมีแต่เราไม่สามารถไปละเมิดคนอื่นได้นะครับผม
ครับผม ครับ
ครับ
อยากจะเห็นหน้าตาของเอกสารหน่อยว่าเป็นยังไง เวลาเขามาแล้ว เขามาติดต่อเขามายื่น
อ่า ครับ
ผู้ร้องเนี่ยเขาจะได้สิทธิประโยชน์อย่างไร ขั้นตอนแล้วก็จากนั้นน่ะผู้ถูกร้องเนี่ยเขาจะมาทำหน้าที่อะไร
อ่า ครับ
แล้วก็เอกสารมีผลบังคับตามกฎหมายไหม
ครับ อ่า
อา ครับผม
ก็คือเวลาเข้ามา
ครับ
อ่าขอยื่นคำร้องนะครับ
ครับ
ผู้ผู้ร้องก็จะมายื่นคำร้องที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยนะครับ
ครับผม
โดยที่อ่าเราก็ดำเนินการเรื่องชื่อที่อยู่ของผู้ร้องว่ามีแล้วก็ร้องเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ครับ ครับผม
และจากนั้นเราก็จะมา หา รายละเอียดข้อมูลของผู้ถูกร้องว่า
อือฮึ ครับ
คู่กรณีเนี่ยเป็นใครแล้วเราก็พยายามติดต่อไปหลังจากนั้นเราติดต่อไปก็ถ้ามาอยู่ในกระบวนการการไกล่เกลี่ย
อือฮึ ครับอืม ครับ
เราก็จะนัดทั้งสองฝ่ายมาเพื่อที่จะเลือกผู้ไกล่เกลี่ย
ครับ ครับ
ว่าท่านจะเลือกใครเป็นคนไกล่เกลี่ย
อือฮึ
หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
เรื่องเลือกเราก็จะมีผู้ไกล่เกลี่ยของในศูนย์ของเราเนี่ยจะมีอยู่ประมาณหกท่าน
ครับ อะฮะ
ถ้าหกท่านเนี่ยผู้ร้องและผู้ถูกร้องไม่พอใจเราก็จะมีโผชาร์ตให้ว่า
อือฮึ
ผู้ไกล่เกลี่ยทั้ง
ครับ
ประเทศไทยมีจำนวน ห้าพัน ไหม
ครับผม ครับ
เป็นหลักพันขึ้นนะครับเราก็จะมีรายละเอียดชื่อที่อยู่แล้วก็
ครับผมครับ อะฮะ
เขาก็จะเอาว่าคนไหนเป็น สมัครใจว่า
ครับ
จะให้เป็นผู้ไกล่เกลี่ยของคดีของคดีของ คำร้องตัวนี้ตัวนี้
อาข้อพิพาทอา
ข้อพิพาทของตัวนี้ครับ
ของคดีนี้ไปนะครับ
เราก็จะดำเนินการเสร็จแล้ว
ครับ
เราก็จะมาดำเนินการไกล่เกลี่ยในวันที่นัดมาไกล่เกลี่ยที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยหรือว่าเราจะไปไกล่เกลี่ยที่ตรงไหนเราก็ยินดีที่จะไป
อืม ครับผม ครับผม อือฮึ ครับผม ครับผม
เราจะไม่มีค่าดำเนินการในการ
ครับ
ดำเนินการตรงนี้นะครับ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายว่างั้นเถอะครับผมครับ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายครับผม
ก็ขอให้คู่กรณี คือผู้ถูกร้องกับผู้ร้องเนี่ย
ใช่ ครับ
อ่า มาตกลงกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ให้คดีที่สิ้นสุดนะครับ
ครับ
ทีนี้
แล้วก็
ในข้อกฎหมายเนี่ย
ครับ
พอมาสิ้นสุดที่เรา หรือว่า
ครับ
เราจะต้องไปยื่นเรื่องต่อกระทรวง แล้วก็ได้อนุมัติไหม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าจากจากการที่เรียบร้อยแล้วสมมุติว่าคดีอ่าบางเคสเนี่ยอ่าจบสรุปด้วย
อา ครับ ครับ
อ่า win-win กันทั้งสองฝ่ายคือผู้ไกล่เกลี่ยนี่ไม่ไม่มีหน้าที่ที่ว่าจะชี้ว่าใครแพ้ใครชนะนะครับ
อืม
ผู้ไกล่เกลี่ยเป็นกลางในการที่ว่าหาข้อสรุปว่า อ่าการข้อพิพาทกันระหว่างสองฝ่ายเนี่ย
อืม ครับ
ใครมีปัญหาอะไรแล้วว่าถ้าตกลงกันได้เราก็จะ สรุปปิดในแฟ้มตัวนี้แล้วเราก็
ครับผมแฟ้มเอกสาร
จะมี มีผลทางกฎหมายเลยนะครับว่า
อืม
เวลาจะมาเรียกร้องทีหลังไม่ได้แล้วอันนี้คือจะเป็นเหมือนกับเป็นคำพิพากษาเลย
ไม่ได้แล้ว แสดงว่าพูดง่าย
ครับ
ๆ ว่า หน้าที่ของพี่เนี่ย คือผู้พิพากษาภาคประชาชนเลย
นะครับภาคประชาชนเลยครับ
อ๋อก็เวลาถ้าผิดสัญญานัดหมายตา ต่อไปนี้ก็คือ
ครับ
ขึ้นสู่ศาลเลย ยื่นต่อศาลได้เลยโอ้โฮสุดยอดมากเลยครับ
ขึ้นสุดถูกต้องครับก็เข้าดำเนินการตามศาลเลย
สุดยอด
อาจจะใช้ดำเนินการประมาณแปดสิบกว่าวันนะครับในการที่ว่าคือหลังจากนั้นนะคือ
อืม ครับผม ครับ
ถ้าในกรณีที่ว่าเราตกลงกันไม่ได้
ครับ
เราจะต้องนัดกันครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองและครั้งที่สาม
ครับ
ถ้าครั้งที่สามไม่สามารถตกลงกันได้
ครับ
คู่ผู้ร้องหรือผู้ถูกร้องไม่ตกลงกันว่า
อืม
จะยินดีที่จะเข้ากระบวนการทางทนายความทางศาล
ครับ
อันนี้เราก็จะต้องปิดสำนวน
อือฮึ
และเราก็ส่งเรื่องไปว่าเออเราเคสนี้ไม่ตกลงไม่ไม่สมัครใจในการไกล่เกลี่ยนะ
ครับ อืม ครับผม ครับ
อ่าเสร็จแล้วก็ก็จะดำเนินการขั้นสู่ศาลอีกทีหนึ่งครับผม
อ๋อครับผม โอ้ สุดยอดเลย พี่ ชอืม
แต่บอกอีกนิดนึงคือถ้าไปชั้นศาลก็อย่างที่พี่ช้างว่านะครับต้องเสียค่าทนายความค่าศาลค่าดำเนินการค่าทะเบียนค่าธรรมเนียมต่างๆค่าอาหารค่า
ค่าเดินทางค่าอาหาร
อืม
ค่ารถค่าอะไรนะ
คดีแพ่งนี่แสนสองเนาะแสนสองกว่า
แสนสองใช่ครับ
ประเมินมาแล้วนะครับผมจากสถิติ
อ่าคดีอาญานี่เจ็ด
จากงานวิจัยของ
ครับ
หมื่นบาทนะครับครับ
อืม
เอ่อ
มีบางเคสเขาก็ยินดีที่จะเสียตังค์นะครับ
อือฮึ
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาต้องการสู้ให้ถึงที่สุด
อือฮึ
เพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะมาไกล่เกลี่ยแบบเนี้ยคือจบแค่เนี้ยเขาไม่ต้องการแต่
ครับครับผม ครับ
อ่าการไกล่เกลี่ยเนี่ยอยากจะบอกนิดนึงว่ามันมีข้อดีคือเราไม่ต้องไปเสียเวลา
ครับ
การทำงานก็ไม่ต้องเสียการเสียความรู้สึกก็ไม่ต้องเสียแต่ละฝ่ายเนาะเราก็จะได้มีรู้สึกที่ดีกันต่อทั้งทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ร้องและผู้ถูกร้องครับก็ชนะกันทั้งสองฝ่ายนะครับไม่มีใครเสียเปรียบ
อืม ครับ อือฮึ ครับผม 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 วิน ๆ
ถูกต้องครับ
อ๋อ ครับผมพี่ช้างในฐานะเป็นนักกฎหมาย
ครับ
แล้วก็เป็นทนายด้วย รู้สึกว่าโครงการนำร่องนะครับ
ครับ
เรื่องของพระราชบัญญัติ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย พี่ช้างว่าสุดยอดไหมครับ?
ประชาชนในชุมชนต่างๆนะครับ เขาจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
อื้อฮือ
ซึ่งเขาไม่ทราบกฎหมาย
อืม
อืม
พอไม่ทราบกฎหมายเนี่ยเวลาคนที่เขาไม่มีทรัพย์ที่จะไปจ้างทนาย
ครับ
เขาก็จะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ
ครับผม ครับผม
นะครับ สมมุติเขาเป็นผู้ถูกร้อง
อือฮึ
ก็จะโดนผู้ร้องเนี่ย
ครับ
ก็จ้างทนายว่าความขึ้นสู่ศาลเขาจะเสียค่าใช้จ่ายนะครับ
ครับผม ครับผม
ได้ถูกการจำขัง
ครับ
ทั้งปรับ
อืม
อันนี้ครับ แต่ว่าที่กระทรวงยุติธรรมมีนโยบายอย่างนี้มาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีที่ประชาชนไม่ทราบ
อือฮึอื้อฮือ
นะครับ ถึงสิทธิและเสรีภาพที่กรมคุ้มครองสิทธิเนี่ยได้มอบให้
ครับผม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นหน้าที่ของท่านประธานศูนย์และคณะกรรมการที่จะเผยแพร่
ครับผมครับ ครับผม
ครับ
คนในชุมชนให้ทราบถึงกฎหมายตรงนี้
ครับผมครับ
เปิดอบรมสิทธิเสรีภาพว่ามีการคุ้มครองยังไงนะครับ
ครับ อือฮึ
เยียวยายังไงนะครับเช่น
ครับ
การประกันตัวจากกองทุนยุติธรรม
ครับ ครับ
เราไม่มีตังเราไปไปหาศูนย์ไกล่เกลี่ยศูนย์ไกล่เกลี่ยพาไป
ครับ
ประกันตัวได้นะครับในคดีอาญาเช่นตัวอย่างที่ผมเคยทำมานะครับคดีอาญาเนี่ยฟ้องศาลแล้ว
ครับผม อือฮึ ครับ
อัยการฟ้องศาลเนี่ยมีโทษจำคุกละ
อืม
มีโทษจำคุกทีนี้เราก็ไปทำเรื่องที่กอง
ฟ้องแล้วแสดงว่ารับเรื่องเป็นจำเลย
เป็นจำเลยเลย
อา
อืม
นะครับเพราะว่าอันนี้ไม่ได้ผ่านศูนย์ไกล่เกลี่ย
เป็นจำเลยแล้วครับคือกระทำความผิด ครับผม
ครับ
นะครับ
ไม่ได้ผ่านนะครับ
ไม่ได้ผ่าน เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ
อา การดูแลของกองทุนยุติธรรม
อ่า อ่าทีนี้อันนี้อ่าเรื่องร้องเรียนคือตัวเจ้าทุกข์เข้าไปร้องเรียนที่อัยการ
อา ครับผม
ไปร้องเรียนเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่ตำรวจส่งสำนวนให้อัยการอัยการฟ้อง
อืมๆๆครับผม ครับ
อัยการคือทนายของแผ่นดิน
ครับผม
นะครับ เมื่อมีประชาชนหน่วยงานของรัฐเนี่ยร้องเรียนไป
อืม
เขาก็ดำเนินคดีขึ้นสู่ศาล
ครับ
เมื่อเป็นเช่นนั้นจำเลยของผมเนี่ยอ่าก็อยู่ในเคสที่จะต้องประกันตัว
ครับผม
เมื่อผมทราบเรื่องนี้จากกองทุนยุติธรรมเนี่ยก็ดำเนินไปกันไปให้เขาเขียนคำร้อง
อืม
นะครับ ขอตั้งทนายเขามีสิทธิ์ขอตั้งทนายเอง
ครับผม ครับผม ครับ
ว่าตอนนี้เราเป็นทนายที่เคยทำคดีมาก่อน ห้าหกปี
ครับผมครับ
อืม
ก็รู้มูลคดีดี
ครับผม
ก็ตั้งทนายไปสัญญาหนึ่ง
ครับ
อีกสัญญาหนึ่งก็ขอเบิกเงินกองทุนประกันตัวชั่วคราว
อือฮึ ครับผมครับ
ก่อนศาลมีคำพิพากษา
อืม
นะครับ ทางกรมก็อนุมัติเงินให้มา ห้าแสนประกันตัว
ห้าแสน
อืม
บาท ท่านผู้ชม
ห้าแสนบาทท่านเพราะว่า
ห้าแสนบาทนะครับโอ้โฮ
คดีนี้
คือ
สาธุเลย
จะถูก
ใช่ถ้าคนไม่รู้นี่
มีมีมีโทษ
หาที่ไหนอะพี่
มีโทษสูงนะครับ
ใช่
เออ
ประกันตัวขั้นต่ำสามแสนถึงแปดแสน
เยอะมากครับ
ครับ อืม
อืม
แต่นี้ทางกรมยุติธรรมเนี่ยท่านให้กลางๆเลยให้ขอครั้งเดียวจะได้ไม่ต้องไม่
ครับ
โอ้สุดยอดมากเลย
ต้องมาขอใหม่
ครับ
ครับ
ให้ห้าแสนเลย
สุดยอดเลย
โดยที่ประชาชนเนี่ยไม่ได้มีรายได้
อืม
อืม
นะครับ เขาไม่รู้กฎหมายแล้วถ้าเราเป็น
ใช่
อืม
ผู้นำชุมชนเนี่ย
ครับผม
ครับ
เป็นประธานศูนย์ไกล่เกลี่ยถ้าเรารู้เราพาเขาไปเลย
ครับ
ไม่เขาจะไม่โดนโดนจำคุกจำขัง
ครับ ครับครับ
นะครับแต่ว่าต้องไปดำเนินการเนิ่นๆนิดหนึ่ง
ครับ
ครับผม
เพราะว่ามันอาจจะเพลี่ยงพล้ำ
อืม
งบอนุมัติช้าเกินไปก็
ครับ ครับผม
ใช่ใช่
จะต้อง
ครับ
สู่การจับกุมกับตัวตามกฎหมายก่อน
ครับ
ครับผม ครับอืม
ถูกจำขังกับตัวทีนี้เนี่ยผมก็ดำเนินการแล้วก็ได้รับวันประกันตัวออกมาแล้ว
อือฮึ ครับ
ก็เหลือรอคำพิพากษา
อือฮึ
อืม
ถ้าศาลพิพากษารอลงอาญาก็ถอนหลักประกันมาได้ถาเป็นหลักประกันส่วนตัวนะครับเป็นโฉนดที่ดินส่วนตัวก็ไปที่กรมที่ดิน
ครับผ้ม ครับผม ครับ อือฮึ
บอกว่าเราขออนุญาต
อือฮึ
กรมที่ดินว่าประเมินราคาทรัพย์สินเราหน่อย
ครับอืม
จะไปประกันตัวผู้ต้องหาอันนี้คือเอกชนส่วนตัว
ครับผม ครับ ครับผม
แต่ถ้าเราไม่มีเลยไม่มีทรัพย์สินไม่มีที่ดินเราก็ไปร้องกองทุนยุติธรรมโดย
ครับ
อืม
มาปรึกษาท่าน
ครับประธาน
ประธานศูนย์
ประธานศูนย์
ครับ
ไกล่เกลี่ย
ครับ
อันนี้ครับก็เป็นประโยชน์ทุกคนเลยนะครับทุก
ครับ
สุดยอดเลย
ชุมชน
คือผมมองว่าเราอ่ะศูนย์ไกล่เกลี่ยเนี่ยไม่จำเป็นต้องรับเรื่องมาแต่เราพาคนที่เดือดร้อนไปที่กระทรวงแล้วก็หรือว่ากองทุนยุติธรรมเนี่ยเอางบประมาณที่กองทุนยุติธรรมที่สามารถที่จะช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนตกทุกข์ได้ยากผมได้ข่าวมาว่าได้ได้ได้รับทราบข้อมูลว่า
อืม ครับ ครับ อือฮึ
ไม่ใช่แค่ผู้ที่เดือดร้อนอย่างเดียว ถ้าเป็นคดีที่ สมมติว่าคดีเรื่องยาเสพติด
ครับผม
เราเนี่ยเป็นเป็นพยานในการที่ได้เห็นอะไรต่างๆในการอ่า
อา กระทำผิดของอ่า
อ่ากระทำผิดของเนี้ย
ของ
จะมีเจ้าหน้าที่
ผู้ที่เป็นจำเลยอา
คุ้มครองพยานให้เราด้วย
โอ
อ่าแล้วก็ในช่วงที่เราโดนกันตัวไว้เป็นพยานเนี่ย
้ ครับ
เราจะต้องไป กักตัวที่
Safe house เลยนะ
ครับ
อ่าปลอดภัย
อ่า safe house
ใช่
ตรงเนี้ยเราก็เสียสิทธิ์เรื่องการทำงาน
เขาก็มีมีเบี้ยเลี้ยงให้มีอะไรให้หมด
เสียสิทธิ์ทำงาน
ใช่ใช่
วันหนึ่งเสียเท่าไหร่ค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่เขาจ่ายให้หมดเลยนะครับ
รายได้ เออ ครับผม ครับ
จ่ายตามวันตาม
โอ้ อันนี้ก็เป็นผลดีที่ที่พี่น้องประชาชนไม่
อายุ ใช่ครับ
โอ้ไม่ทราบเลย
ทราบเลย
ไม่
ไม่ทราบ
ไม่ทราบไม่ทราบ
ทราบเลยครับ ทั่วประเทศครับ
ครับตรงนี้คือเป็นเป็นสิทธิที่เราคนไทยเนี่ย
ครับ
ได้รับสิทธิ์แต่เราไม่รู้สิทธิ์ไงครับ
อืม ครับ
ผมที่ได้ไปสอบถามข้อมูลจากในชุมชนเนี่ยครับบางคนเนี่ย มีข้อพิพาทกันงบประมาณเงินแค่สี่ห้าพันหกพันเจ็ดพันเนี่ย
อืม ครับ
เขาก็ไม่อยากไปฟ้องร้องนะครับ
ครับผม ครับอืม
คุ้มไหมไม่คุ้ม
ไม่คุ้มอะครับผม ครับ
แต่ถ้ามาที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยเนี่ยสี่ห้าพันคุณมีโอกาสได้คืนนะครับ
ได้คืนได้คืนครับ
ครับผม ครับ
ได้คืนนะครับก็อันนี้คือเป็นข้อดีของศูนย์ไกล่เกลี่ยที่ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยที่ทำให้ประชาชนในชุมชนแล้วก็คนที่ได้รับความเดือดร้อนในชุมชน
ครับ ครับ
เราเนี่ยมีทุกพื้นที่ของแขวง เขต
ครับผมครับผม
กรุงเทพมหานครแล้วก็เราจะดำเนินการไปถึงต่างจังหวัด
ครับ
เราไม่ต้องเป็นต้องมาที่ศาลไม่จำเป็นต้องหาทนายความ
อืม ครับ
เรามาหาศูนย์ไกล่เกลี่ยในชุมชนของเราเนี่ย
ครับครับผม
ครับ
ครับ
สามารถที่ช่วยเหลือเราได้ครับ
ครับผมครับ
เยียวยาได้นะ
ครับเยียวยาเราได้ตรงนี้ครับ
โอ้ ท่านผู้ชมครับ สุดยอดไหมล่ะครับ ถ้าสุดยอดนะครับ ขอเบอร์พี่ไออีกครั้งหนึ่งครับ
ครับศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนแขวงหนองจอกนะครับตั้งอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านสวนวิวันนะครับ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม ห้า สอง เจ็ด เจ็ด แปด ถ้าใครเดือดร้อนก็ยินดีนะครับเรายินดีที่จะเป็นสื่อกลางแล้วก็เป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ย
ครับ
ข้อพิพาทให้ระหว่างทั้งผู้ร้องและผู้ถูกร้องเราไม่ได้เรียกว่าจำเลยและโจทก์นะครับ
ครับผม
เพราะว่าถ้าเรียกจำเลยและโจทก์ก็ต้องเข้าสู่ขบวนการทางศาล
ยุติธรรม
อ่าเข้าทางศาลนี่คือจะต้องเสียงบประมาณในการใช้จ่ายในการดำเนินคดีแต่ถ้าเรียกว่าผู้ถูกร้องและก็ผู้ร้องเนี่ยเราก็จะเป็นการไกล่เกลี่ย
อ่า ครับผม ครับผม ครับ
ให้มี ความที่ว่าเวลาจบการไกล่เกลี่ยแล้วจะต้องชนะกันทั้งสองฝ่ายครับครับผม
ครับผมครับ พี่ช้างมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอฝากเบอร์โทรให้กับทางผู้ชมนะครับ
ครับส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องกฎหมายนะครับหรือว่าไกล่เกลี่ยกันไม่ลงตัวเนี่ยก็ปรึกษาข้อข้อกฎหมายได้นะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
ยินดีให้ปรึกษาให้ฟรีนะครับ
ครับผม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงยกเว้นตอนนอนหลับนะครับ
ครับ ผมครับ
อ่า เออ
สุดยอด
เลขครับ
ก็
มาก
ครับ
ครับ
ศูนย์หกสอง
ครับผม
เก้าแปดห้า
ครับผม
ห้าสองแปดเก้าทนายสุประโชคครับ
ครับผมครับ
เบอร์หวยไหมครับเนี่ย
<laughs> ท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ
ครับ
มีโอกาสผมจะแวะเวียนรถโชว์มาใหม่ครั้งหนึ่งเพื่อที่ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ
ยินดีครับ ยินดีครับ
วันนี้ในฐานะที่ประธานศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน แขวงหนองจอกเขตหนองจอกนะครับ แล้วก็ทราบมาว่าพี่ช้างของเรานะครับ ร้อยตรีสุประโชคก็กำลังจะเป็นผู้เป็นประธานศูนย์นะครับ อยู่ที่แขวงบางอ้อ
ครับ
บางอ้อเขตบางพลัดครับ
เขตบางพลัดครับผม ส่วนผมก็แขวงช่องนนทรีเขตยานนาวานะครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรายการ แล้วก็สิ่งหนึ่งประการใดครับ ท่านมีความสนใจหรือว่าประสงค์ที่จะเรียนรู้สามารถติดต่อเบอร์โทรได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็จะมีเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นคือ เราจะเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ขอฝากเบอร์โทรของยานนาวาด้วยครับเผื่อมีผู้ชม
อ่า เบอร์โทรผมนะครับ
ช่องสี่
<laughs> เต็มทุกทุกหมวกอยู่แล้วครับตอนนี้ครับทุกหมวกคือมีหน้าที่สาธารณชนมากมายอยู่แล้วนะครับ
ได้ครับ
ก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดแปดเก้า สองสามหกสี่ ครับ แล้วก็ ท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด จงพลันสำเร็จด้วยบุญ ขอทุกท่านจงบังเกิดจตุรทิศมหาเศรษฐี บุญบารมีไพศาลสำหรับวันนี้ สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ